ต้นสังกัดแถลงด่วนหลังพระเอกดังถูกโยงเรื่องชู้สาวโปรกอล์ฟ เมื่อวันที่ หก ตุลาคม แจมเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ตอบโต้ข่าวลือที่นักร้องนักแสดงหนุ่มโจจองซอกมีความสนิทสนมกับนักกอล์ฟหญิงมากกว่าปกติ โดยกล่าวว่ามันเป็นเท็จทั้งหมด เป็นเรื่องเลวร้ายที่ค่ายและนักแสดงจะเชื่อมโยงกับบุคคลที่พวกเขาไม่เคยพบ และการคาดเดากำลังจะกลายเป็นความจริง ต้นสังกัดกล่าวเสริมว่านักแสดงโจซองซอกไม่มีความใกล้ชิดส่วนตัวกับนักกอล์ฟหญิง หรือความสัมพันธ์แบบเห็นหน้ากันแต่อย่างใด ทั้งนี้แจมเอนเตอร์เทนเมนต์จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดในนามของนักแสดง โดยปัจจุบันโจจองซอกแต่งงานกับนักร้องสาวกัมมี่ในปี สองพันสิบแปด และมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ในข่าวที่เกี่ยวข้องแถลงการของแจมเอนเตอร์เทนเมนต์เกิดขึ้นไม่นาน หลังจากที่เรนเผชิญกับข่าวลือว่าเขานอกใจภรรยาของเขา นักแสดงสาวคิมแทฮีกับนักกอล์ฟมืออาชีพนิรนามเช่นกัน